เอ่อจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยทำไม คนที่เขาต่อต้านไม่อยากให้คุณพิธาเนี่ยเขาเป็นนายกอะฮะ เขารังเกียจอะไรกันนักหนาเพราะว่าเขายังไม่ได้เริ่มทำงานอะไรเลยอาจารย์
ผมว่าผมตอบได้เลยว่าผมไม่รู้ไม่ไม่ไม่รู้จริงๆว่าเขารังเกียจรังงอนยังไงถึงไม่ยอมให้จัดตั้งรัฐบาลหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ทราบไม่ทราบ
มีมี
มีไหม
ผมทราบผมทราบ
ผมทราบ
ผมทราบ
<laughs> ผมทราบผมทราบ
อาจารย์อาจารย์ อาจารย์ทราบ
ผมทราบผมทราบ มันมีมันมีขบวนการ ปงปงชึ่ง
ปงปงชึ่งนะ
ผมชื่อ
ทำอย่าง ทำยังไงก็ได้ให้พิธาไม่ได้เป็นนายกแล้วก้าวไกลไม่ได้เป็นพรรคร่วมรัฐบาล
เออ
อันนี้มีขบวนการจริง สอง มีขบวนการที่พยายามจะทำให้ประวิตรมาเป็นนายกอันนี้จริง
อืม
อ่ะแต่จะได้หรือเปล่าจะสำเร็จหรือเปล่าผมไม่ทราบ
อืมไอเวลาอสุรกายที่อาจารย์พูดไว้ในรายการฟังหูไว้หูนี่มันจะมีโอกาสเกิดไหมอาจารย์
อ่าอ่า นี่แหละมันกำลังเป็นอสุรกายอยู่ตอนนี้
<laughs> โอ้
สิ่งเก่าไม่ยอมตาย
คือคือ สิ่งเก่าไม่ยอมตายอืมสิ่งใหม่ก็ยังเกิดไม่ได้
สิ่งใหม่ยังเกิด สิ่งใหม่ยังไม่ได้เกิด
อืม
นั่นเป็นเวลาของอสุรกาย
โอ้โห
ก็มีเวลาเป็นอสุรกายเดือนกรกฎานี่แหละ
เอ่อ
ฝนทิ้งช่วงพอดี
อืม
โอเค
เอ่อก็ใช้คำอะไรดีอะ
มีแค่นี้จริงๆไม่จริงๆอันนี้คืออันนี้คือแค่นี้ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้เอางี้แล้วกันเอา
อืม
ถ้าคุณมองออกคุณก็จะมองเห็นเหมือนผมเห็นมองเหมือนที่ผมเห็นอย่างเงี้ย
ผมก็ ในในความรู้สึกผมก็เข้าใจนะพี่อาจารย์ว่าคือคนถ้าใช้คำตรงๆอาจารย์ผมว่าคนหวงอำนาจอะอาจารย์
ไม่รู้ใครจะหวงไม่หวงผมไม่รู้ผมไม่ทราบผมพูดผมผมแยกเป็นสองเรื่องอ่ะไอ้ที่ สัจพจน์สามข้อ กับไอ้ไอ้ขบวนการสองสองขบวนการมันมีอยู่แค่นี้เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นปวดกะโหลกกันอยู่มันอยู่แค่นี้ คุณก็มองดูว่าเรื่องนี้มันอยู่ในมันอยู่ในเรื่องไหน ทั้งหมดอ่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรต่ออะไรที่มีข่าวกันอะไรมันทั้งหมดมันรวมอยู่ในเรื่องเรื่องที่หนึ่งกับเรื่องที่สองแค่นั้นแหละ ที่เป็นขบวนการก็มีแค่นั้นนะ สำหรับเราเราก็จะไปทำอะไรได้เราไม่เกี่ยว คุณร่วมขบวนการไหนอยู่ป่ะล่ะ
ไม่ได้ร่วมอาจารย์แค่รับฟังเฉย
เออถ้าคุณไม่ได้ร่วมคุณก็ไม่ได้ถ้าถ้าคุณไม่ได้ร่วมก็ไม่มีปัญหาผมก็ไม่ได้ร่วมเหมือนกันผมก็ไม่ได้ร่วมผมไม่แล้วผมอย่ามาถามผมว่าใครเป็นหัวหน้าขบวนการผมไม่รู้เรื่องนะ
ๆ <laughs> เดี๋ยวอาจารย์ เออ
มองอย่างนี้มันจะง่ายไม่ถ้ามองอย่างนี้มันจะง่ายกว่าไหม
ได้ครับอาจารย์
เรื่องอะไรที่เกิดขึ้นเราก็จับยัดเข้าข้อหนึ่ง โอเคไหม
ครับ
เออเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นเราก็จับยัดเข้าอีกข้อหนึ่งก็แค่นี้เองอ่ะ
อืม
เอออ่ะเรื่องขบวนการจะให้ประวิตรเป็นนายกแล้วก็ใครพูดว่าก็จับยัดอยู่ตรงนี้หนึ่งข้อ ขบวนการที่จะไม่ให้พิธาเป็นนายกก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านก็จัดเข้ามาอีกหนึ่งข้อจบ ทุกเรื่องเราก็จับยัดจับยัดจับยัดอย่างเงี้ยมันจะมีอะไร ใช่ไหม
อืม
เออ
ครับ
ข้อเท็จจริงที่ผมบอกสามข้ออ่ะมันไม่ใช่ก็คืออ่ะถ้ามันไม่ใช่มันต้องมีคำอธิบายจบ ไม่ซับซ้อนเลยชีวิตง่ายมาก
มันไม่ใช่ก็คือจับไปอยู่ในกระบวนการ
ใช่ไหมเออถ้าเราแยกอย่างนี้จะไม่ง่ายกว่าแล้วทำไมทำไมจะมองไม่ออกมองไม่ออกกันเพราะอะไรเนี่ยผมไม่เข้าใจ
เออ
นี่เราหลงเราหลงข่าว
คือ เข้าใจอาจารย์แต่ว่า
เราหลงเราหลงก็
มันน่าเบื่ออาจารย์
ไม่เรานั่ง นั่งดูข่าวไอ้ไอ้หุ้นไอทีวีของไอ้พิธาจนเราเบื่อแล้วเนี่ยผมก็สรุปได้แค่ข้อที่หนึ่งเท่านั้นเองอ่ะ
ครับ
เอออย่างอื่นผมก็ไม่เห็นอะไร แล้วมันไปไหนได้ไหมมันก็ไปไม่ได้มันติดลมอยู่คุณไม่เห็นเหรอ จึก
ครับ
งึกมันตอนนี้มันงึกอยู่อะฮะ เออ
เออ ก็อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดอาจารย์
ไม่ไม่ใช่สิ ไอ้อย่างนั้นพูดแบบนั้นก็พูดแบบกำปั้นทุบดินมันไม่ พูดแบบนั้นหรือแม้แต่บางคนไปยกเอายกไปยกผิดอีกนะ
ครับ
เออไปยกอะไรบอกอะไรสิ่งนี้เกิดสิ่งนั้นจึงเกิดอะมาบอกว่าเป็นอะไรบอก
อื ม
บอกว่าเป็นอะไรหลักปฏิจจสมุปบาทไม่ใช่
อืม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 
หลักปฏิจจสมุปบาทไม่ใช่อันนี้คนละอันกันเออ
ครับ อืม
ไอ้นั่นมันคาถาเยธัมโมเยธัม
เดี๋ยวทำมา
เออเยธัมมาคนละอันกันไอ้นั่นพระอัสสชิพูด
ครับ
เวลาอ้างเขาอ้างกันผิดผิดถูกถูกแล้วผมเนี่ยผมเนี่ยเนนประเรียนเก้านะคุณผมไม่ใช่เจ้าอาวาสจริงแต่ผมเนนประเรียนเนนประเรียนเก้านะ
ไม่อาจารย์ที่บอกว่าอะไรจะเกิดก็เกิดคือผมอะไม่มีไม่มีหน้าที่ไปทำอะไรได้ได้แต่เฝ้าดูอย่างเดียวอาจารย์
อ่าก็ก็เราก็เหมือนกันเฝ้าดูก็เฝ้าดูเราก็ไม่ต้องไปหงุดหงิดสิ ใช่ไหม
ไม่ได้หงุดหงิดนะอาจารย์เพียงแต่ว่ามันรู้สึกมันเบื่อว่าทำไมต้องเล่นการเมืองกันแบบ แบบเดิมๆอย่างเงี้ยอาจารย์
ความเบื่อทำให้หงุดหงิดคุณ
อืม
รากของความรากของความหงุดหงิดนี่คือความเบื่อ ความเบื่อนี่มันเป็นทุกข์ ความเบื่อหรือความเซ็งเนี่ยคือความทุกข์
ครับ
อืม โอเคนะโอเคนะ
อืม ครับครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ